ฝากกดติดตามไร่นางเลิ้ง กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ ไร่นางเลิ้งสวัสดีครับ ที่นนคนไทยในต่างแดนค่ายแรงในต่างชาติก็ยังพาพี่พาน้องมาอยู่ในเกาหลีใต้คือเก่าครับ ครับพี่น้องครับสำหรับ การทำเกษตรเนี่ย ต้องมีเงินทุนขนาดไหนถึงมีเงินสร้างเฮา ไฮเทคแบบนี้ได้นะครับ เฒ่าแก่สร้างเฮาอีกไหมแล้วพี่น้องครับเพิ่มงานอีกไหมแล้ว <laughs> แต่ก็ อีพามาดู ว่าเขาเอาเงินมาตรงจากตรงไหนอาแทวาเนาะกว่าตีสร้างเฮาได้แต่ละหลังนี้บ่ใช่มันเงินน้อยๆพี่น้อง ไปไปดูกัน กว่าเตมาเป็นเฮาได้ก็ต้องปรับที่ก่อนพี่น้อง จากนั้นก็เตรียมตีแป้นแล้ววางเสาคนเหล็กแล้วพี่น้อง ดูครับ เฒ่าแก่ผมมาจักเอาเงินมาจากตรงไหนเทวะขุดลงขุดลุ่ม ขึ้นโครงสร้างแล้วพี่น้อง โทษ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  แค่เงินซื้อเหล็กนี่ก็ ปาไปเท่าไหร่แล้วพี่น้องเอ้ย ดูเถอะครับ นี่เป็นภายนอกเฮาเด้อครับดีพี่น้อง นะครับกำลัง สร้างเป็นเฮาไฮเทคครับพี่น้อง คืออันที่ปลูกมะเขือเทศอยู่นั่นแหละครับ แต่อันนี้เฒ่าแก่สร้างเพิ่มครับ นี่พี่น้อง นี่อย่างสร้างบเสร็จนะครับตอนนี้กำลังติด สร้างหลังคาอยู่ครับกำลังมัดเชือกโยง ผ้าสแลนนะครับเพื่อใช้ปิด หลังคานะครับกันแสงแดดนะครับนี่ก็เป็นผ้าสแลน ที่ใช้ปิดหลังคานะครับ อ่าส่วนทางด้านล่างก็เป็นพื้นปูนนะพี่น้อง พื้นปูนช่องกลางนะครับ เพื่อที่ว่าอีใช้รถราง นะครับรถวิ่งตามรางรถลิฟต์นะครับ วิ่งนะครับ เดี๋ยวตามมา ช่องเฮานี่ก็อีทำเป็นรางปลูก มะเขือนะครับแต่ว่าต้องปูผ้าก่อนนะครับปูผ้าพื้น ทั้งหมดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยวาง รางปลูกนะครับวางรางปลูกวางรางรถนะครับ ดูครับพี่น้องครับ เฒ่าแก่เพิ่มงานให้แม่แล้วพี่น้องดูเหอะ คิดดูครับว่า เกษตรกร เขามีเงินสร้างได้ถึงขนาดนี้ครับ เปรียบเทียบกับบ้านเฮา แค่เงิน ซื้อเหล็กนี่ก็หมดไปเท่าไหร่แล้วพี่น้อง และในอีพยางอีก โอ้โห นะครับครอบคลุมด้วยไฟฟ้า ทั้งหลังนะครับ คือกาเฮาที่ปลูกมะเขือเทศอยู่นั่นแหละครับ อันนี้ก็สร้างไว้ปลูกมะเขือเทศเพิ่มนะครับ ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่เงินทุนเท่าไหร่ถึงจะสร้างได้ถึงขนาดนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดครับพี่น้องครับ โอ้โหเอาเงินมาจากตรงไหนกันแท้เนาะ เป็นประเทศไทยได้ตรวจสอบแล้วครับทำถึงขนาดนี้ครับ หมดไปกี่ล้าน ขนาดเนี้ยโอ้โห สุดยอดครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เอาความแตกต่าง ระหว่างบ้านเข้ากับบ้านเฮามาเปรียบเทียบกันดูนะครับว่า เกษตรกรนะ มันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ เกษตรกรที่นี่เขามีเครื่องมือเครื่องใช้ที่ ค่อนข้างที่ ทุนแรง เยอะ นะครับแต่สำหรับบ้านเฮา แค่ซื้อรถไถคันนึงก็ บางคนบางครอบครัวก็ต้องหาเงินกัน ค่อนชีวิตก็มีพี่น้องนะครับ นี่แหละครับ ผมนะที่นนท์ก็มีโอกาสได้มาเห็นก็เอามาฝากพี่ฝากน้องว่าความแตกต่างมันขนาดไหนนะครับ นี่ก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์บ่น้อยก็ไล่สำหรับพี่น้อง ที่ได้มาเห็นเอาแนวทางไปประยุกต์เอาไป สร้างอยู่บ้านเฮากัน เนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ก็ขอบคุณผู้ พี่น้องที่ได้เข้ามาเยี่ยมชม ไร่นางเลิ้งนะครับ ก็ขอ อาราธนาเทวดาสิบหกชั้นฟ้า เทพลักษ์สิบห้าชั้นดิน จงมาปกปักรักษา คุ้มครองให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีทุกข์ก็ขอให้ทุกข์จงจางหายมีสุขก็ขอให้พี่น้องจงสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ รวยรวยเฮงเฮง มันมั่นตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามาเยี่ยมชมไร่นางเลิ้งนะครับสำหรับวันนี้ที่นนท์ก็ขอตัว ลาไปก่อน นะครับเนาะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย